นั่น ผมว่าอยู่มันใหญ่ โอ้ มันเข้าสองครับนี่ เข้าสองอีกละ ออกแล้วครับตัวนึงนี่ ตัวที่สองครับนี่ ตัวน้อยกับตัวใหญ่เข้านำกันครับ โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้ากับบรรยากาศเป็นเอาๆ นะครับมื้อนี้ พามายามบั้งลันครับ ผมมาใส่บั้งลันไว้วาน แต่เป็นหมายใต้อ่างเก็บน้ำครับ อยู่เทิงนี่ หมายใหม่เลยครับ บ่เคยมาใส่จักเทื่อหม่องนี่ ขึ้นมาแล้วเห็นเป็นตาใส่แล้วมาลองเบิ่งครับ มันห้วยเป็นหนองลงไปดอก หนองบ่ใหญ่ดอก เพราะนั้นก็เป็นเขตอุทยานหมดครับ แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่เทิงนี่ แต่ผมใส่ทางใต้นี่ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ นะครับ เป็นน้ำลงไปนี่แหละครับ บ่ใส่นะ น้ำไหลลงมาตลอดเลย แต่บ่แม่นห้วยเลิกห้วยใหญ่ปานใดเด้ ลุ้นเบิ่งบั้งแรกครับ บั้งแรกเข้าเลยครับนี่ เข้าเลยบั้งแรกก็ได้ หมานเลยครับ บั้งแรกก็เข้าแล้ว เอ้า ลุ้นบั้งต่อไปครับ โอ้ มาบั้งแรกก็โดนเลยมื้อนี้ บั้งนี้บ่เข้าครับบั้งนี้ เอา มีบั้ง มีปลาไหลบ่ ลุ้นไปนำกันนี่แหละ ยังหลายหลางครับ บ้องหมายเขาใส่คักอยู่ครับ มันเป็นหนองไปอยู่ ลุ้นบั้งนี้ครับ มาแล้วครับนี่ เข้ามาแล้วบั้งสองเฮา โดนครับบั้งนี่ เข้าแล้วครับ บั้งสอง บั้งสอง ไปต่อครับ พุ้นละ ทางใต้พุ้นละ หมายคักกับหมายนะ ถ้าตัวเขาใส่ยามแล้งมันจะเป็นจั่งใดนะ มันเข้าได้สองบั้งก็ได้ บั้งนี้ครับ ดูปลาไหลใหญ่ให้นี่เนาะ เต็มโกนให้นี่ไหมเนาะ บ่โดน บั้งนี้ก็ได้ ใส่ให้ไปที่ถือ ก็เห็นปลาไหลสองตัวไหม ยามมาเกือบ 10 แล้วบ่ ใส่ยากได้ยามนี่เนาะ ยามแล้ง โอ้ เฮ็ดยากเลย เฮ็ดนำปลาไหลก็ได้ จุดนี้บัดนี้ บ่ถืกคือเก่า ว้าย คืออยู่บ่น้อบาดนี้ หมายคือคักอยู่ ปลาไหลคือบ่ถืก ง่ายเลยครับ บั้งนี้ บั้งสามเฮา น่าจะตัวใหญ่ผมตัวนี้ครับ ใหญ่ครับ ฟังเสียงครับ โดนแล้วครับ ปลาฮูน้อยจริง อย่าไปเห็น เอา เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งนะเพื่อนครับ โดนบั้งสามแล้ว ปลาไปนี้ก่อนครับ มางั้นงาไปแล้ว ออกมาสามแล้ว เข้าสามบั้งแล้ว ตัวใหญ่ผมเมื่อกี้นี่ ลิ่งหลางเลยครับนี่ มันนี่กระโดนครับนี่ ฮูน้อยเก่งเนาะ ดีครับนี่ เข้าเลยครับ ลิ่งหลาง บั้งที่สี่เข้ามาแล้วครับนี่ โอเคครับ ดูบั้งที่สี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นอยู่เพื่อนครับ แบบนี้ดีเลย บั้งห้ามาแล้วครับ บั้งห้า บั้งห้า ใหญ่ตัวนี้ก็ได้ เข้าห้าบั้งแล้วครับ นี่ตัว บั้งลันเฮาใหญ่อยู่ถึง มาห้าแล้วนะครับเด้อ ห้าบั้งแล้ว มาแล้วมื้อนี้นะ เตรียมปลาไหลอ้ายใหญ่ผมนี่ เพิ่งเงิน การนั้นสะเลาลงไปมันปุกปุกปุกนะ โอ้ มองใส่คักเลยครับเนาะ ได้ เดี๋ยวเราลงไปทางใต้ครับ เดี๋ยวเอาบั้งลันเว้นก่อน มาอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเห็นอยู่บ่ตัวนี้ เดี๋ยวฮะ บั้งที่หกครับ ดูนี่ครับ บั้งที่หกนี่ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ก็ได้ปลาไหลนี่ เอา เอาอีกแล้วครับ บั้งที่หกแล้ว โอ้ บั้งนี้แฮงใหญ่ครับ โดนไปหกแล้ว บ่ใหญ่ก็ต้องเข้าสองปลาไหลนี่ ผมยังมาเข้าสองนะ ตัวน้อยเข้านำกัน บั้งนี้บัดนี้ โดนกันบ้างเลย ถืกบ่ถืก ทีละบั้งนี่ครับ เหลือสามบั้งครับ บั้งลันเฮา บ่โดนครับบั้งเนี่ย ไป เหลือสองบั้งครับ สองบั้งสุดท้าย โดนบ่โดนก็เข้าได้ละหกบั้งนั่นก็ยังเป็น โอ้ บ่แม่นปลาไหลเป็นโลแล้วบ่ ใส่อย่างนี้มั้ง เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้เทิงนะครับ มันเอาลงมันบ่ได้ ใกล้ตัวพังห้วย โดนครับ เห็นบ่หางมันเนี่ย เข้าอยู่ครับนี่ โอ้ บั้งที่ 7 แล้ว โอเคครับ เหลือบั้งหนึ่งไปเลย เข้าเจ็ดบั้งแล้วครับ เอาบั้งสุดท้ายเฮากับลุ้นบ่รู้ แต่ก็มันหมานเนี่ยบั้งสุดท้ายกัน ท้ายเบาเนี่ยบ่ บ่เข้าบั้งสุดท้ายเฮา นี่ ขอล้างบั้งแล้วสิเก็บบั้งขึ้นไปกัน เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งอยู่เฮือนบัดนี้ หมายงามกับสมกับหมายอยู่ มันถืกเจ็ดบั้งนะ ปลาไหลเฮา ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งอยู่เฮือนนะครับ ผมจะออกให้เบิ่งอยู่เฮือน มีลุ้นแน่นอนครับ ตัวใหญ่พร้อมมื้อนี้นะ เข้าฮอดเจ็ดบั้งนั่น โอ้ หมานแน่นอนครับ ปลาไหลนะ ยังใส่บ่สุดเลยครับ ทางใต้มันเป็นตาใส่อยู่ ไปครับ เข้าเจ็ดบั้ง มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวออกให้เบิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งาหลุดแล้วนะนี่ เอาสิก็ เจ็ด นี่บ่ถืกครับตัวนี้ ดูไปเจ็ด บ่ถืก 12 บั้ง 19 บั้ง เห็นอยู่บ่ มีตัวใหญ่ครับ ได้ลุ้นตัวใหญ่อยู่ดอกมื้อนี้นะ ใส่กระหยังนี่นะเนาะ ลุ้นเบิ่งบั้งแรกครับ บั้งแรกก็มาแล้วครับนี่ ใส่สวยเลยครับนี่ เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่ <coughs> ท่านว่ามาทากินโครงไก่ เล็กแต้มสวยครับ ถือว่าใหญ่อยู่ ตัวแดง มีตัวน้อยตัวใหญ่หั่นละ อะไรกันเนี่ย แม่นสิบ่ค่อยใหญ่ครับ หนังค้อย ตัวไหนมันน้อยเฮาจะเอาไปปล่อยอยู่พุ้นละ สาเฮาพุ้นละ บั้งสองครับ โอ้ ใส่ผัดเผ็ด บั้งสองครับ บั้งสาม บั้งสาม โอ้ เบิ่งตัวครับ เบิ่งตัวบั้งสาม มันเหลืองเต็มๆ เลยตัวนี้ บ่คือกันเนาะ ปลาไหลตัวเหลืองตัวแดงเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับนี่ สวยเลยตัวนี้ก็ได้ อื้อหือ คักแท้ เฮ้ย โอ้ย ลุกแล้ว ยังบ่เห็นเข้าสองนะว่าที่มีเข้าสอง บั้งสี่ โอ้ ยากแท้ แห้งบ่ คือเฮาลงมาเนาะ นี่ฮะ บั้งสี่ครับนี่ ตัวสวยอยู่ครับนี่ ผมก็มีสองตัวนี้ก็ได้ ตัวเดียวทนๆ บั้งห้า บั้งห้าครับ บั้งห้า อ้าว นี่ยังบ่หมดเลย นี่ โอ้ ยังได้ตัวหนึ่งครับนี่ แปลว่าเข้าสองบั้งนี่ แต่บ่ค่อยใหญ่ โอ้ ตัวที่สองครับนี่ เข้าสองบั้งเดียวครับนี่ ถ้าเบิ่งนะ สองบั้งนั่นก็น่าจะโมเมนต์สูง เพราะเห็นเป็นตัวเดียวตัวใหญ่สองบั้ง มันเป็นปลาไหลใหญ่ ฟังเสียงเพิ่นนี่ มันฮ้องเอื้อกเอื้อกเลยครับ ถ้าตัวมันใหญ่ดีนะ เสียงฮ้องเพิ่นนะ เบิ่งครับ นั่น ผมว่าอยู่มันใหญ่ โอ้ มันเข้าสองครับนี่ เข้าสองอีกละ ออกแล้วครับตัวนึงนี่ ตัวที่สองครับนี่ ตัวน้อยกับตัวใหญ่เข้านำกันครับ โอ้ ตัวน้อยตัวเดียว คาดกระเดาผิดอีกหลาเมื่อกี้นี่ มันเป็นปลาไหลใหญ่ครับ โอ้ บั้งสุดท้าย โอ้ หมานเลยได้มื้อนี้เลย มันกิโลปลายไปแล้วครับ บ่ 2 โลขึ้นพุ้น ตัวสุดท้ายก็แต้มสวยอยู่ครับนี่ เรียบร้อยครับ เก็บบั้ง โอ้ย ท่านว่ามากินมันโครงไก่ละ อ่ะ ผมให้เบิ่งครับบาดนี้ ดูปลาไหลเฮามื้อนี้นะ ผมว่ามันน่าจะโลพุ้นละนี่ ซะเบิ่งได้ เขาบ่ 2 โลได้ น่าจะ 2 โลพุ้นละนี่ นี่ตัวใหญ่นี่ครับนี่ ตัวใหญ่ได้สองสามตัวพุ้นนะ ใหญ่ๆ เลยนะ เอาครับนี่ บั้งลันเฮาก็ 19 บั้งครับ ตูนเจ็ดบั้งครับ เจ็ดบั้งแต่มันเข้าสองปลาไหล เข้าสองกับสอง สองบั้งที่เข้าสอง นี่นะมันเข้าสอง ตัวนี้ก็เข้านี่ จนบัดไปเลยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปครับ หาปลาไหลยามฤดูแล้งนะครับ ผมใส่นี่ เหยื่อโครงไก่ครับ ได้ผลครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ถ้ามีปลาไหลน่าจะบ่เหลือดอก บ่พลาด ฤดูแล้ง เดือนมีนาครับ ต้นเดือนมีนาผมใส่เนี่ย กุมภามีนา ว่าน้ำแห้ง ไปครับ สวัสดีครับ